สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับแซะคนสร้างภาพ วันนี้เพื่อนขอมาเราเลยจัดให้ครับ พอดีเพื่อนจะ เปิดร้าน รับปริ้นรูปล้างรูปนะครับ แต่ว่ายังไม่มี ตัวไฟล์ที่จะต้องนำไปใช้งานหรือขั้นตอนวิธีการวันนี้แซะคนสร้างภาพจัดให้ครับผมเดี๋ยวมารับชมพร้อมๆกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เพื่อนๆ ไปดาวน์โหลดตัวนี้นะครับผม Action ล้างรูปติดบัตรและแบบฟอร์มรูปติดบัตร ซึ่งโปรแกรมหรือว่าไฟล์ทั้งหมดนี้ ผมจะลงเป็นลิงก์ไว้ให้นะครับ ลิงก์ตัวนี้สามารถนำไปใช้งานได้จริงนะครับผม ตัวนี้เพราะส่วนใหญ่ร้านค้าหรือว่าร้านโฟโต้ถ่ายรูปต่างๆก็จะเอาไฟล์พวกนี้ ไปใช้งานนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ แต่วันนี้จะไม่แนะนำในส่วนของที่ใช้คือตัวนี้ครับผม ตัว Action สำหรับปริ้นรูป 1 นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้วนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องมานั่งสร้าง กรอบหรือว่าการตัดให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะมาแนะนำแล้วก็ทำอย่างละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับให้ ทุกคนได้ดูว่าขั้นตอนมันมียังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับอันนี้สมมุติว่าผมโหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราเปิด photoshop ขึ้นมาครับphotoshop นะครับผมหน้านี้เลยนะครับ photoshop นะครับผม แล้ว ลิงก์ที่เราดาวน์โหลดมาแล้วครับสมมุติว่าเราดาวน์โหลดตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับให้เรา ดับเบิลคลิกตรง Action 1 ครั้ง ดับเบิลคลิกเสร็จหลังจากนั้น ให้เรามาเปิดที่หน้า photoshop ให้เราสังเกตตรงคำว่า Action ในส่วนของตรงนี้ ให้เราคลิกเข้าไป1ครั้งนะครับแล้วเราก็เลื่อนดูนะครับผม ว่าไอ้ที่เรา Action ไปนะครับผมจะเป็นในส่วนของที่เรา จะใช้งานนะครับผมตัวนี้เห็นไหมครับตรงตารางสีแดงเนี้ย ก็คือตัว Action ที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวนี้จะมีตั้งแต่1นิ้ว12รูปในไฟล์ 4x6 นะครับผมแล้วก็ 1.5 นิ้ว 6 รูป ใน 4x6 2 นิ้ว 4 รูปใน 4x6 แล้วก็ 2.5 จนถึง 3 นิ้ว แล้วแต่ว่าเราจะเลือกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะทดสอบทำให้ดู ทำยังไงขั้นตอนง่ายๆเลย สมมติว่า ผมเอารูปผมนะตัวนี้นะครับผมรูปผม เตรียมหน้ากระดาษมาเนี่ยผมตัดต่อเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวจะปิดหน้าต่างให้ดู นี่คือดึงมา background ปกติ background จะเป็นอย่างนี้ ผมได้ cut มาใส่ background เนี่ย background เปล่าๆนะครับตัวนี้จะเป็น background เปล่าๆอันนี้รูปที่ผมทำแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของน่าจะ 2.5 นิ้ว อันนี้น่าจะเป็น 3 นิ้ว แล้วในส่วนตรงนี้จะเป็น 1 นิ้วยอดนิยมนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมจะทำขั้นตอนอันนี้สมมติว่าผมจะเอารูปนี้นะครับผมในการ จะล้างรูปหรือว่าจะเป็นรูปให้ลูกค้าสมมติลูกค้าต้องการ ขนาดรูป1นิ้ว ให้เราทำยังไง ให้เราไปที่ Action ที่เราได้โหลดมาแล้วนะครับ ลูกค้าจะเอา1นิ้วใช่ไหมครับแล้วเราก็กดตัวเลย1นิ้ว12รูปตรงนี้กดเข้าไป ปุ๊บ มันจะเด้งขึ้นมาหน้าจอว่ากด con อะไร continue แล้วคลิก ลากส่วนตามต้องการหรือกด enter ใช่ป่ะผมอ่านถูกไหมไม่แน่ใจนะครับถ้าผิดประคาดก็ต้องขออภัยนะครับ คอนอะไรสักอย่างนี้นะครับให้เรากดเข้าไปเลยนะไม่ต้องสนใจปุ๊บ เราจะได้หน้าต่างขึ้นมาอย่างนี้ ให้เราทำไงต่อ ให้เราลาก ลากมาค่อมรูปเลยลากจัดวางให้พอดีนะครับ จัดวางประมาณนี้ เราคิดว่าโอเคแล้วใช่ไหม รูปที่เราต้องการแล้วให้เราทำไงต่อ เราก็ ไปคลิกหนึ่งครั้งตรงที่ อักษรเครื่องหมายถูกตัวข้างบนนี้ครับหนึ่งครั้งปุ๊บ ระบบจะทำการแรนดอมปั๊บเช เห็นไหมครับง่ายไหมครับ เพียงเท่านี้เอง ลูกค้าก็จะได้รูป1นิ้วแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็ไปปริ้นใช้งานได้เลยเห็นไหมครับง่ายไหมดีกว่าเรามานั่งเรียง เห็นไหมครับตัวนี้คือตัว Action Photoshop สำหรับประหยัดเวลาในเรื่องของการ ทำรูปสร้างรูปนะครับตัวนี้ประหยัดเวลาจริงๆนี่ครับเห็นไหมครับผมก็จะได้รูป1นิ้วไปใช้งานเรียบร้อยเห็นไหมครับในแบบของเราหล่อไหมครับตบมือสวดๆให้แน่พี่น้องเอ้ย นี่ครับง่ายไหมครับ เนี่ยอันเนี้ยผมก็ทำเรียบร้อยแล้วอีกรูปหนึ่งเห็นไหมครับ นี่เป็นไง ในแบบหล่อเอาเรื่องเลย <laughs> ขำตัวเอง นี่ครับ โอเคไหม ทันไหมครับ ถ้าไม่ทันก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ครับไม่เป็นไรผมยังไม่ลบคลิปแน่นอนครับผม เป็นไงประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้จะส่งลิงก์ให้เพื่อนได้ดูนะครับเพราะว่าเพื่อนขอมาเราจัดให้ โอเคนะครับสำหรับวันนี้เข้าใจกันนะ โอเค บายบาย